ต่อไปก็จะได้ นะอัญเชิญพุทธบารมีนะอัญเชิญ บารมีของครูบาอาจารย์นะตัวเทพเทวา เพื่อมาเป็นสักขีพยานนะในการไหว้ครูเป็นศิษย์ที่จะมาเรียนวิชาแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกท่าน นะโมนะมัสสิตวาพุทโธโลกวิระระนะมนะปิติหาริยัง อากาสินิมิตตังมิสวานะมาเรโสเอหิโสมาเรโรทุติยัมปิพุทโธโลกวิระละนะมนะปิติหาริยังอากาสินิมิตตังมิสวานะมาเรโสเอหิโสมาเรโรตติยัมปิพุทโธโลกวิระระนะมนะปิติหาริยังอากาสินิมิตตังมิสวานะมาเรโสเอหิโสมาเรโร ภริตวานะเมตังสเมตังภทัน ตาอวิกิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเกกเมจารุเปกิริสิขรตเตจันตริเกวิมา นี หิเประเทจะคามิตโรวนาคานิเคหวัตุม หิเกเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรเวสเมยกกันทปนังคา เอกตันตาสันติเกยังมุนิวารวัจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโล อายัมภทัน ตา โอมสิทธิชัยไกลบวรนาถ
โอมสิทธิชัยไกรบวรนาถ
คือข้าจะขอก้มเกล้าดุษฎี
คือข้าจะขอก้มเกล้าดุษฎี
ยกกรชุรีขึ้นไหว้นบในไตรภพอนันต์
ยกกรชุลีขึ้นไหว้นบในไตรภพอนันต์
อันข้าพระเจ้าจะก้มเกล้า
อันข้าพเจ้าจะก้มเกล้า
ไหว้คุณพระพุทธเจ้า
ไหว้คุณพระพุทธเจ้า
อันล้ำเลิศในโอคะสงสาร
อันล้ำเลิศในโอคะสงสาร
ข้าพเจ้าขออภิวันคุณ
ข้าพเจ้าขออภิวันคุณ
ไหว้คุณพระ อภิธรรม
ไหว้คุณพระอภิธรรม
อันเลิศล้ำทั้งเจ็ดคัมภีร์
อันเลิศล้ำทั้งเจ็ดคัมภีร์
ข้าพเจ้าขอยอกรชุลี
ข้าพเจ้าขอยอกรชุลี
ไหว้คุณพระสงฆ์
ไหว้คุณพระสงฆ์
จงถ้วนทุกพระองค์
จงถ้วนทุกพระองค์
อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะ
อันมีพระอัญญาโกณฑัญญะ
อรหันตเถระเจ้า
อรหันตเถระเจ้า
พระตนมุนี
พระตนมุนี
มหาเถระศรีสัทธา
มหาเถระศรีสัทธา
จุฬามณีลงกาที
จุฬามณีลงกาที
ทั้งเถระบูรพาจารย์
ทั้งเถระบูรพาจารย์ และบูรพาจารย์ทั้งหลายนั้น
ด้วยใจจำนงอันบวร
ด้วยใจจำนงอันบวร
ข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดาและมารดร
ข้าพเจ้าจะขอไหว้คุณบิดาและมารดร
ข้าพเจ้าจะไหว้คุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอน
ข้าพเจ้าจะไหว้คุณครูบาอาจารย์ที่ได้สั่งสอน
ข้าจะขอพรอันประสิทธิ์
ข้าจะขอพรอันประสิทธิ์
ข้าจะขอไหว้เทพพยดาอันรักษาอยู่ทุกทิศ
ข้าจะขอไหว้เทพพยดาอันรักษาอยู่ทุกทิศ
เทพอันทรงฤทธิ์ที่สถิตอยู่ทั้งผอง
เทพอันทรงฤทธิ์ที่สถิตอยู่ทั้งผอง
สิบนิ้วของข้าเรียงเรียบต่างธูปเทียนทอง
สิบนิ้วของข้าเรียงเรียบต่างธูปเทียนทอง
ดวงตาทั้งสองคือประทีปภายพันตามถวาย
ดวงตาทั้งสองคือประทีปภายพันตามถวาย
ข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลาย
ข้าจะขอบูชาท่านทั้งหลาย
จงมาช่วยบริรักษ์พิทักษ์ภัย
จงมาช่วยบริรักษ์พิทักษ์ภัย
ขอสารพัดเสนียดจันไรจงไกลพ้น
ขอสารพัดเสนียดจันไรจงไกลพ้น
ขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์
ขอให้เป็นมงคลแก่ข้าพเจ้าผู้สร้างประโยชน์
ประการหนึ่งโสด
ประการหนึ่งโสด
ข้าพเจ้าขออัญเชิญครูวาจาสิทธิ์
ข้าพเจ้าขออัญเชิญครูวาจาสิทธิ์
อันมีฤทธิ์อันมาก
อันมีฤทธิ์อันมาก
เข้ามาอยู่ในป่าของข้าพเจ้า
เข้ามาอยู่ในป่าของข้าพเจ้า
ขอให้ประสิทธิ์จงขลัง
ขอให้ประสิทธิ์จงขลัง
ตามครูท่านสั่งสอน
ตามครูท่านสั่งสอน
สิทธิวาจัง
สิทธิวาจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
ชัยโยนิจัง
ชัยโยนิจัง
สิทธิวาจัง
สิทธิวาจัง
ประสิทธิเม
ประสิทธิเม
สิโรเม
สิโรเม
พุทธวโรเศโธ
พุทธวโรเศโธ
นะลาเต
นะลาเต
ธัมมมุตตโม
ธัมมมุตตโม
ติงสาปารมิโยปิเถ
ติงสาปารมิโยปิเถ
ทเวอังสา
ทเวอังสา
อัคคสาว กา
อัคคสาวกา
พุทธคุณัง
พุทธคุณัง
ธัมมคุณัง
ธัมมคุณัง
สังฆคุณัง
สังฆคุณัง
ปุมุตุยุ
ปุมุตุยุ
พุทธังสิทธิวาจังประสิทธิเม
พุทธังสิทธิวาจังประสิทธิเม
ธัมมังสิทธิวาจังประสิทธิเม
ธัมมังสิทธิวาจังประสิทธิเม
สังฆังสิทธิวาจังประสิทธิเม
สังฆังสิทธิวาจังประสิทธิเม
สัพพพุทธานะมามิหัง
สัพพพุทธานะมามิหัง
ชัยยโสถี
ชัยยโสถี
ภวันตุเม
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 ภวันตุเม